สวัสดีครับ และนี่คือรายการเรื่องเล่าจากพันทิป ใน อี พี นี้นะครับผมจะมีชื่อตอนว่าประสบการณ์จริงวัยเบญจเพส ถ้าเกิดว่าพร้อมแล้วก็ไปรับฟังพร้อมกันเลยครับ เรื่องนี้นะครับผมเกิดขึ้นเมื่อประมาณปีที่แล้ว เราเพิ่งเรียนจบเมื่อปีที่แล้ว แต่บอกก่อนนะครับว่าเราเนี่ยดรอปเรียนไปสองปี เพราะว่าต้องทำงานเก็บเงินเรียนเอง พอเราเรียนจบเนี่ยก็เลยคิดว่าจะทำงานต่อเลย แต่ว่าเราเนี่ยก็จะทำงานไปด้วย เรียนไปด้วย พอดีเพื่อนที่จบไปก่อนหน้าเรา เขาฝากงานให้เป็นงานโรงแรม เราจบการตลาด ทีนี้ตอนสัมภาษณ์งานเสร็จ พี่ที่สัมภาษณ์นะครับ ก็บอกเราว่า หนู อีกไม่กี่วันเนี่ย ทำบุญเยอะๆนะ หนักจะได้กลายเป็นเบา ไอ้ตัวเราเนี่ยก็ไม่ได้เอะใจอะไรไปมาก เพราะดีใจที่ได้งาน เพื่อนเราอีกคนตอนนี้นะครับ ไปเรียนต่ออยู่ต่างประเทศ ซื้อคอนโดไว้แถวนี้ แล้วคอนโดปล่อยว่างมานาน ไม่มีคนไปอยู่ คอนโดกว้างมาก แถมสวยด้วย ระเบียงมองเห็นวิวทะเลสวยมาก เหมือนบอกให้เราไปอยู่เลย ไม่ต้องจ่ายเงินก็ได้ แต่เราบอกว่าแกต้องรับเงินนะ เดี๋ยวเราเช่าแกอยู่ก็แล้วกัน ตกลงกันไว้แบบนี้ เราก็เลยจัดการขนของมาอยู่เลยในอีกไม่กี่วัน จัดของตั้งแต่เช้าจนค่ำ รู้สึกเพลียมากๆ ก็เลยของีบไปสักพัก แล้วค่อยมาจัดต่อ ตอนนั้นเนี่ยเวลาสองทุ่มกว่าๆ เหมือนกึ่งหลับกึ่งตื่น เราได้ยินเสียงคนคุยกันข้างๆเรา รู้สึกได้ว่าที่นอนนั้นยวบลง เหมือนมีคนมานั่งหรือมานอน แต่เราเนี่ยขยับตัวไม่ได้ จะพูดก็ทำไม่ได้ เสียงที่เป็นผู้ชาย พูดเป็นภาษาอะไรก็ไม่รู้ ไม่ใช่ภาษาไทยแน่ๆ คุยกันหลายคน ความรู้สึกมีทั้งผู้หญิงแล้วก็ผู้ชาย สักพักหนึ่ง ได้ยินเสียงหัวเราะ หัวเราะดังมากๆ ข้างๆหูเรา แล้วพูดใส่หูเราว่า มีเพื่อนมาอยู่ด้วยแล้ว มาสนุกด้วยกันสิ คนที่แล้วเล่นด้วยไม่สนุกเลย แล้วก็หัวเราะ คนที่พูดข้างๆหูเราเป็นเสียงผู้หญิง แต่ว่าพูดเป็นภาษาไทย ตอนนั้นเราพยายามที่จะขยับ แต่ก็ขยับไม่ได้ สักพักหนึ่งเสียงก็เงียบไป เราหลุดครับ ขยับตัวได้ แล้วก็ลุกขึ้นมา แล้วก็รู้สึกเหนื่อย เหนื่อยมากๆ เหมือนสู้กับอะไรสักอย่างมา แล้วก็มองไปรอบๆห้อง ไม่มีอะไรเลย ทุกอย่างเป็นปกติ ก็จัดของต่อไป เก็บกวาดของที่เปิดฝุ่น แล้วเราก็เจอกระดาษแผ่นหนึ่ง เป็นชิ้นกลางๆไม่เล็กมาก วางอยู่บนโต๊ะเขียนหนังสือในห้องนอน เราตกใจมาก ในนั้นเขียนว่า มีเพื่อนมาอยู่ด้วยแล้ว มาสนุกด้วยกันสิ คนที่แล้วเล่นด้วยไม่สนุกเลย คือเหมือนกับที่เราฝันเลย เขาก็พยายามคิดว่าใครเข้ามาในห้องหรือเปล่า แม่บ้านหรือเปล่า หรือใครแกล้ง เพื่อนเราบินกลับมาหรือเปล่า คือพยายามคิดไปต่างๆนานา หาเหตุผลมาวิเคราะห์ ยังไม่เชื่อว่าเป็นผี เราเลยโทรไปถามเพื่อนที่ต่างประเทศ เพื่อนเราก็บอกว่าไม่ได้บินกลับมาในช่วงนี้ ทำงานเก็บเงิน เราก็เอา ใครล่ะ คือพยายามคิดว่าเราคิดมากไปเองหรือเปล่า อาจจะติดตามจากหอเก่าก็ได้ ก็เลยไม่คิดอะไรมากแล้วในตอนนั้น ต่อจากนั้นเราได้อาบน้ำเพราะเหนื่อย เพลียจากการจัดของ ทำความสะอาดห้อง ตอนเราอาบน้ำเนี่ยมีคนมาเคาะประตู เราก็ปกติ ลืมตัวว่าอยู่คนเดียว ตะโกนไปว่า ใครคะ รอแป๊บนึงอาบน้ำอยู่ อาบไปสักพัก ก็เคาะอีก เราก็กำลังจะเปิดประตู แต่มานึกขึ้นได้ว่า นี่ห้องเราอยู่คนเดียว มีแค่เรากับเพื่อนที่ฝากงานให้เรา ที่มีกุญแจ แล้วคนอื่นเข้ามาได้ยังไง ใจคอนี่คือกลัว แต่ว่าเป็นกลัวโจร ไม่ได้นึกถึงผีเลย เราเนี่ยก็ปิดฝักบัว แล้วก็นิ่งๆเงียบๆ คอยฟังเสียงอีกครั้งหนึ่ง ทีนี้นะเป็นเสียงขูดประตู ขูดแบบเอาเล็บขูดดังคือคือ ใจก็กลัวนะ ก็เลยตะโกนถามไปว่าใคร ไม่เล่นนะ ไม่งั้นจะโทรแจ้งตำรวจ เสียงตอบกลับมาจะเป็นเสียงหัวเราะ หัวเราะแบบดังมากๆ แล้วเสียงก็น่ากลัวมาก เราไม่คิดไม่ฝันว่าจะเจอสิ่งที่เขาเรียกว่าผี ตอนนั้นเนี่ยสั่นไปหมดเลย สวดมนต์ก็ผิดๆถูกๆ เสียงขูดเนี่ยก็ดังขึ้น เราเริ่มไม่ไหวแล้ว เราเลยด่าไปว่า จะหยุดไหม ถ้าไม่หยุด กูจะแช่งให้ไม่ได้ไปผุดไปเกิดเลย กูไม่สนุกกับมึงนะ กูไปทำอะไรให้ อยากได้อะไรก็บอกกันดีๆ ไม่ใช่มาหลอกกันแบบนี้ สักพักนั้นเสียงก็ได้เงียบหายไปสนิท เราเลยเปิดประตูออกไปดู ก็ไม่มีอะไร หยิบพระมาวางไว้ที่หัวนอน ไหว้พระสวดมนต์แล้วก็นอน นอนได้สักพักหนึ่งก็มาอีก เสียงหัวเราะริมระเบียง เคาะปึงปึงปึง แล้วเปลี่ยนเป็นขูดกระจก ขูดจนรู้สึกเสียวฟันมากๆ เราแบบง่วงบวกกับโมโหหนัก คือจะชนใช่ไหม ได้ เราเดินไปกระชากผ้าม่าน ให้เปิดออกด้วยอารมณ์แบบคือกูไม่ไหวแล้ว จะหลอกอะไรนักหนา พอเปิดมาถึงกับทรุด เป็นผู้หญิงผมยาว นั่งขอบระเบียง แกว่งขาและหัวเราะ ก่อนที่จะกระโดดลงไป ภาพนั้นทำให้เราช็อก ถึงขั้นเข้าโรงพยาบาล คือเราเห็นภาพนั้นแล้วสลบไปครับ เพื่อนเห็นว่าโทรหาแล้วเราไม่รับสาย ก็เลยมาหาที่คอนโด เจอเรานอนอยู่ข้างเตียง ก็เลยพาส่งโรงพยาบาล เราเล่าให้เพื่อนฟัง เพื่อนเราก็บอกว่าเราคิดมากไปหรือเปล่า คือเข้าใจนะว่าเรื่องแบบนี้เนี่ยพิสูจน์ยาก หลักฐานก็ไม่มี มันเป็นวิญญาณอะค่ะ จะให้หาอะไรมาให้ดู ก่อนเราออกจากโรงพยาบาล เราให้เพื่อนพาไปถวายสังฆทาน เพราะว่าเป็นวันเกิด บวกกับเรื่องที่เจอมาเมื่อคืนเนี่ย เลยรู้สึกแย่มากๆ พอเข้าไป หลวงพ่อก็เลยบอกเราว่า ดีนะ เมื่อคืนโยมยังรอดมาได้ เป็นเพราะโยมมีบุญพ่อแม่คุ้มครอง เขาเลยได้แค่หลอกให้เรากลัว หลวงพ่อก็บอกอีกว่าเราวัยเบญจเพสแล้ว ปีนี้เราดวงตกมากๆ ตกแบบชะตาขาดได้เลย ให้เราหมั่นทำบุญเยอะๆ เราก็บอกเขาว่าจะเอาอะไรจากหนูคะ หลวงพ่อบอกว่าวัยเบญจเพสเป็นช่วงที่เคราะห์กรรมในชาติที่แล้วจะถาโถม เป็นช่วงชดใช้กรรมที่เคยทำมา บวกกับเราดวงตก บางคนจะไปทางเจ็บตัว คืออุบัติเหตุ บางคนก็จะสื่อหรือเห็นวิญญาณได้ เราเป็นอย่างหลังค่ะ ช่วงดวงตก ภูตผีต้องหาคนที่เป็นเหมือนกับคล้ายๆตัวแทน มองพวกเขาเห็นสื่อได้ บวกกับเราดวงตกสุดๆ พระก็บอกว่าจะเห็นอย่างที่คนอื่นเขาไม่เห็น ทำอะไรก็ซวย พระท่านให้น้ำมนต์เราไปรถห้อง แล้วให้เรากิน พระท่านเดินตามไปแล้วก็พูดว่า โยม อาตมาขอบิณฑบาตนะ อย่าทำบาปเลย เขาไม่ได้ทำอะไรให้โยม โยมก็อย่าไปจองเวรเขา พระท่านหันมาพูดกับเราว่า โยม เขาไม่ยอมไปนะ เขาเอาถึงตาย ก็กลัวสิ ท่านพูดขนาดนี้ ท่านเลยบอกให้ดื่มซะ ดื่มน้ำมนต์ที่ให้ไป แล้วท่านก็เดินสวดๆแถวๆรถเรา แล้วบอกกับเราว่า ขับระวังระวังนะ ไม่ต้องห่วง โยมถึงบ้านปลอดภัยแน่ เราก็กราบท่าน ลาท่านกลับบ้านค่ะ คืนนี้เราขอให้เพื่อนมานอนด้วย คือไม่กล้านอนคนเดียวแล้ว ตอนจะกลับห้อง เราไปซื้อของที่อยู่ตลาด อยู่ๆก็มีน้องคนนึงเนี่ยมาดึงมือเรา แล้วบอกเราว่า แม่ผมเรียกให้ไปหาหน่อย เราก็ถาม แม่น้องใครคะ น้องบอกว่าเป็นหมอดู เพื่อนเราก็บอกว่าลองดูลองดู เราก็เลยเดินไป เรายังไม่ทันได้นั่ง ป้าก็พูดขึ้นมาว่า ตามเข้ามาทำไม ไปอยู่ในที่ของเราซะ เราก็หันไปมอง คือป้าหมอพูดกับใคร ตรงนั้นไม่มีใครเลยนะ มีแค่เรากับเพื่อน แล้วก็น้องผู้ชายที่มาเรียกเรา ป้าหมอดูบอกกับเราว่า ดวงเราตกมาก ไปไหนก็จะมีวิญญาณตาม คือวิญญาณมีทุกที่ เราไปจุดที่มีวิญญาณ เขาก็จะตามเรา เพราะเราเห็นเขา บวกกับเราดวงตก เราจึงถามป้าหมอว่า หนูต้องทำยังไงคะ เขาต้องการอะไร ป้าหมอบอกว่าเขาจะเอาหนูไปแทนพวกเขา หนูก็เริ่มกลัว คือกว่าจะพ้นปีนี้ไม่ใช่น้อยๆเลย ป้าหมอบอกให้เราต่อดวงชะตาและทำบุญซะ และป้าหมอก็ให้เหรียญเรามาเหรียญหนึ่งเป็นเหรียญหล่อห้า ให้เราพกติดตัวไว้ แล้วหมั่นบูชาท่าน ป้าหมอไม่เอาเงินสักบาท แล้วบอกวิธีให้เราอีก เราก็ไหว้ป้าหมอ แล้วก็กลับห้อง ขนาดขับรถได้ยินเสียงเคาะ เคาะหลังรถ เราก็เลยหันไปมองว่าใคร ใครเคาะ เราเลยหยิบเหรียญขึ้นมาวาง แล้วพูดว่า ช่วยปกป้องคุ้มครองพวกหนูให้ปลอดภัยจากอันตรายทั้งปวง อย่าให้ภูตผีตัวไหนมาทำอันตรายพวกหนูด้วยเถิด พอเราพูดจบมาเป็นเสียงกรี๊ด กรี๊ดร้องดังมาก แล้วก็หายไปเลย ทุกคนอึ้งแบบไม่น่าเชื่อ ท่านช่วยได้จริงๆ หลังจากกลับมาที่คอนโด รุ่งเช้ารีบตื่นขึ้นมาใส่บาตร รู้สึกดีขึ้นมานิดหนึ่ง เหรียญก็พกไว้ตลอด ถึงกันไม่ได้มาก ก็ยังพอช่วยทางใจได้ เราเก็บของจากการใส่บาตร กำลังจะขึ้นคอนโดทางลิฟต์ ตอนนั้นเนี่ยรู้สึกว่าอยากขึ้นไปทางบันไดมากๆ เราก็เลยเดินขึ้นไปปกติ สักพักหนึ่งได้ยินเสียงเด็กที่อยู่ชั้นล่างจากเราไปหนึ่งชั้น เหมือนกับเขาวิ่งเล่นกัน แบบวิ่งขึ้นมาชั้นเรา เราก็ไม่ได้สนใจอะไร คิดว่าเป็นลูกของคนที่อยู่คอนโดนี้ สักพักมาอยู่ข้างหลังเรา เป็นเด็กผู้หญิงสองคนกำลังหัวเราะ เราหันไปมอง เขาสองคนก็กรี๊ดใส่เรา แล้ววิ่งขึ้นบันไดผ่านเราไป คือเราตกใจมาก ใจนี้วูบเลย ทำให้เราก้าวขาพลาดตกบันไดลงมา บทจะซวยคือซวยสุดๆ นั่งร้องไห้ตรงนั้น แบบเราทำไมต้องมาเจออะไรแบบนี้ด้วย สรุปวันนั้นต้องใส่เฝือกนอนโรงพยาบาลอยู่สามวัน วันแรกที่นอนเนี่ยยังไม่เกิด
อะไร
พอวันที่สอง ป้าแม่บ้านเข้ามาทำความสะอาด เอาผ้าไปซัก แล้วก็มาถูห้อง ป้าเขาพูดว่า น้อง แฟนน้องได้ดีจัง เฝ้าน้องทั้งวันทั้งคืนเลย เราก็บอกว่า อะไรนะคะป้า หนูยังไม่มีแฟน มีแต่เพื่อนหนูที่เป็นผู้หญิงที่มาเยี่ยม ป้าบอกป้าเห็นจริงๆ ป้าผ่านห้องหนูทีไร ผู้ชายคนนั้นเดินเข้าเดินออกห้องหนูตลอด เมื่อเช้าประมาณหกโมงกว่าๆ ป้าเห็นหนูนอนหลับ เขาก็นอนข้างๆหนูเลย ป้าก็เรียกเขา แล้วก็บอกว่า เดี๋ยวพยาบาลเข้ามาเห็น เขาจะมาด่า ตอนนั้นเนี่ยช็อกพร้อมร้องไห้ออกมาเลยค่ะ เราก็ยืนยันไปว่าเราไม่มี ไม่เคยเห็น ป้าก็ช็อกตาม คือป้าบอกหนู หนูอย่าล้อเล่นกับป้านะ ป้าขนลุก คือตอนนั้นเราโทรหาเพื่อน บอกเพื่อนว่าอยากออกจากโรงพยาบาลแล้ว ไม่นอนแล้ว แต่หมอบอกเราว่าอย่างน้อยต้องสองคืน รอดูอาการไปก่อน และเราก็ไม่ได้เล่าให้หมอฟัง เล่าไปเขาคงไม่เชื่อ ถึงอย่างนั้นเราก็ไม่หลับเลย เพราะว่าระแวงไปหมด ได้ยินเสียงอะไรคือสั่นไปเลย เราก็เลยเอาหนังสือสวดมนต์มาอ่าน เปิดไฟหมดทุกดวง และเพื่อนเราก็มา มาดึก เพราะว่าเขาเกรงว่าจะเคลียร์งานไม่เสร็จ เราก็เลยเล่าให้เพื่อนฟัง เพื่อนบอกว่าพี่ที่ทำงานฝากพระมาให้เรา บอกให้เราเอามาบูชาติดตัวเอาไว้ ป้องกันสิ่งไม่ดี ตอนนั้นเราก็ไม่ได้ถาม ไม่ได้คิดว่าพระจากไหนอะไรยังไง คือดีใจไว้ก่อน สักพักพอเรานอน รู้สึกเหมือนกับว่ามีคนมาเรียกเรา เราก็สลึมสลือหันไปตามเสียง เห็นเป็นผู้ชายเหยียบอยู่บนหน้าอก แล้วก็ค่อยๆก้มลงมาหาเรา เรากรีดก็กรีดไม่ออก ขยับตัวก็ไม่ได้ และทีนี้มารอบเตียงเลย เราก็น้ำตาไหล แบบเราก็หายใจไม่ออกแล้ว เรียกใครก็ไม่ได้ยิน ขยับก็ไม่ได้ สวดมนต์ก็ไม่ไป และเขาพูดกับเราว่า ไปอยู่กับกู ไปอยู่กับกู เราก็คิดในใจ กูต้องมาตายแบบนี้เหรอวะ คิดในใจ แม่ช่วยหนูด้วย พ่อช่วยหนูด้วย แล้วน้ำตาก็ไหล อยู่ๆหลุดเลย คือแวบหายไปหมดเลย เราก็ร้องไห้เสียงดัง เพื่อนก็ตื่นมาถามว่าเป็นอะไร เราก็เล่าไปร้องไห้ไป คือเรามาจากต่างจังหวัด เรียนจบจะมาทำงาน ไม่อยากรบกวนพ่อแม่ พอเกิดเรื่องแบบนี้ ก็เลยโทรไปหาพ่อแม่ แล้วก็เล่าเรื่องทั้งหมดให้ฟัง แม่ก็บอกว่า วัยนี้ทำอะไรต้องระวัง เขาบอกเราว่าจะไปหาพระ ให้พระดูดวงให้เรา ระหว่างนี้เราบอกพยาบาลว่าอยากกลับแล้ว เดี๋ยวไปพักฟื้นที่บ้านดีกว่า หลังกลับมาอยู่ที่คอนโด เราก็โทรหาผู้จัดการโรงแรม ขอลาป่วยค่ะ แต่ไม่ได้เล่าอะไรมาก บอกแค่ว่าเราเกิดอุบัติเหตุตกบันได คุยกับผู้จัดการเสร็จเรียบร้อย เราก็กำลังจะอาบน้ำ อยู่ๆตาขวาเราก็เหลือบไปเห็นเงาลางๆ ทางด้านขวาของเรา เราก็หันไปก็ไม่มีอะไร คือตอนนั้นเรายังมีสติอยู่นะ คิดว่าคงจะคิดไปเอง เพราะว่าเพิ่งออกมาจากโรงพยาบาล เขาคงไม่ตามเรามาหรอก การอาบน้ำลำบากมาก เราต้องค่อยๆกระเพกไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ ขาก็ต้องเอาพาดไม่ให้โดนน้ำ สักพักมีเงาอยู่ด้านหลังม่านที่เราอาบน้ำ เราก็ตกใจร้อง หันไปอีกทีก็ไม่เห็นแล้ว เราก็นึกถึงพระที่เพื่อนเอามาให้ พอพูดว่าเช้าจะไปทำบุญให้ ก็ยังไม่เกิดอะไรขึ้น เราก็ปิดไฟนอน กินยาไปก็เริ่มง่วง อยู่ๆ ขาที่เราใส่เฝือก โดนกระชากอย่างรุนแรง จนเราเนี่ยเกือบตกเตียง เราก็เลยลุกขึ้นมามองก็ไม่มีอะไร แต่ได้ยินเสียงเปิดน้ำ คือตอนนั้นเนี่ยไม่ลุกไม่ทำอะไรเลย จะนอนก็ไม่กล้านอน หยิบโทรศัพท์หาแม่เลย ตอนนั้นเนี่ยนึกถึงแม่อย่างเดียว เจ็บขาก็เจ็บ ครั้งแรกไม่รับ สายเหมือนไม่ว่าง สักพักแม่โทรกลับ เราก็บอกแม่ว่าไม่ไหวแล้ว อยากกลับบ้าน คือร้องไห้ใหญ่เลย โทษตัวเองต่างๆนานา ว่าชาติที่แล้วฉันไปทำอะไรให้นักหนา ชาตินี้ก็ทำแต่บุญ ทำไมถึงต้องเจอแบบนี้ คือทุกคนคิดตามนะ คนที่เจอแบบนี้เนี่ย เล่าให้ใครฟัง เขาก็ไม่เชื่อ หาว่าเราบ้า ผีไม่มีจริงบ้างอะไรบ้าง มันก็เลยอึดอัด พูดกับใครก็ไม่ได้ โชคดีที่เรายังมีเพื่อนที่ดี มีแม่คอยช่วย ไม่งั้นเราต้องบ้าแน่ๆ เจอแบบนี้ แม่ก็เลยบอกเราว่าให้เราใจเย็นๆ ตั้งสติ แล้วฟังเรื่องที่แม่จะบอก คือว่าแม่ไปหาพระ เอาดวงไปดู คือเราด้วยวัยเบญจเพสด้วย ดวงตกด้วย เลยกลายเป็นเคราะห์หนักมากๆ พอจิตตกทำให้เราสื่อเรื่องพวกนี้ได้ง่าย บวกกับผีที่เราเจอ คือผีพวกตายโหง พวกผีเฮี้ยนๆ แม่บอกเราว่าเกิดเรื่องซวยแบบนี้ อย่าไปรับของใครสุ่มสี่สุ่มห้า บอกแล้วไงให้ระวังตัว เราบอกหนูรับของอะไรคะ แม่บอกเราว่าพระท่านบอกว่าผีที่ตามเราตั้งแต่เราตกบันได หรือที่โรงพยาบาลนั้น มันมากับพระ เราก็ตกใจ ผีมากับพระได้ด้วยหรอ เขาบอกว่าพระทำมาจากกระดูกผีตายโหง ซึ่งพระกับคุณไสยคนละอย่างกัน ที่เราได้คือคุณไสย ทีนี้จิตใจเราหนักกว่าเดิม ฉันมีเรื่องจริงๆ แต่เราไม่ได้โทษเพื่อนนะ เราคิดว่ามันหวังดีแหละ มันก็คงไม่รู้แบบเรา เราก็เลยถามแม่ว่าจะให้หนูทำยังไงดี หนูไม่อยากอยู่ที่นี่แล้ว หนูกลัว อยากกลับบ้าน แม่บอกว่าไม่ต้องมาหาแม่นะ เดี๋ยวแม่ขึ้นไปรับกับพ่อ เราก็โอเคตกลงกับแม่เรียบร้อย ทีนี้เริ่มหาสร้อยพระ จำได้ว่าเอาวางไว้บนหิ้ง หาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอ คือตอนนั้นเพลียมากๆ ด้วยฤทธิ์ยาเราเลยหลับไป แล้วเราก็ฝันว่ามีผู้ชายคนหนึ่ง แต่งตัวแบบสมัยก่อน ผมแสกกลาง มือถือดาบ ตัวสีทองไปทั้งตัว เขาก้มมาจับที่หัวของเรา บอกเราว่ามีคนส่งมาช่วยเอ็ง กูจะไม่ให้ใครทำอันใดได้หรอก แล้วตอนนั้นเราก็นึกถึงแม่ แม่บอกว่าแม่ไหว้พระนเรศวรไว้ที่บ้าน บูชาท่านอยู่ อยู่ในห้องพระ กราบท่านที่เท้า แล้วก็จำอะไรไม่ได้แล้ว ตื่นมาอีกทีหนึ่งคือเช้า รู้สึกว่าหลับสบายมากๆ หลังจากที่เราตื่นได้สักพัก เราก็ยังง่วนอยู่กับการหาพระ หาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอ เพราะจำได้ว่าวางไว้บนหิ้งพระ หาจนเหนื่อยเราก็พัก เพราะว่าเจ็บขามาก คือเรานั่งอยู่หน้ากระจก ข้างหลังเราเป็นเตียง ถัดไปก็เป็นตู้โบราณ เป็นตู้เสื้อผ้า คือแวบแรกที่เรานั่งหน้ากระจกเนี่ย เห็นเป็นคนนั่งห้อยขาลงมา เราก็หันไปดู คือไม่มีใครเลย ทีนี้เริ่มระแวง โทรหาแม่ บอกว่ามาถึงแล้วยัง แม่บอกว่าถึงปากซอยแล้ว เราก็รีบเก็บของเลย คือกะว่าถ้าแม่เรามา เราจะรีบไปทันทีเลย พอแม่มาถึง คือมีลุงคนนึงมาด้วย พ่อเราบอกว่าลุงเขาเป็นร่างทรงให้พ่อปู่ คือท่านเป็นสายขาว ถือศีล ลุงเขาเดินเข้ามา ลุงบอกก่อนเลยว่า มีหลายตัวมาก และเฮี้ยนมากด้วย เขาก็ถามเรา ไปเอาพระมาได้ยังไง เราบอกว่าพี่ที่ทำงานให้มาป้องกันตัวค่ะ เขาก็หัวเราะ บอกเราว่า พระน่ะ คนให้เขาไม่ได้คิดดีกับตัวเราเสมอไปหรอก พระก็คือพระ ผงกระดูกผีก็คือผงกระดูกผี มันคนละอย่างกัน เขาบอกเราว่า หาของไม่เจอใช่ไหมล่ะ เราบอกว่าใช่ หามาทั้งคืน ลุงบอกเราโชคดีนะ ที่ท่านมาช่วยเราเมื่อคืน ขาเราก็เจ็บ ไม่งั้นเราอาจตายได้ ลุงก็หยิบมีดออกมาในย่าม เป็นเล่มสั้นๆ และมีพวกอักขระเต็มเลย มันจี้ที่หัวของเรา แล้วไปจี้ที่หน้าประตูห้อง ตามตู้ ห้องน้ำ เชื่อไหมว่า ได้ยินเสียงร้องแบบประสานเสียงมาก คือดังมากๆ พ่อกับแม่เราก็ยังได้ยิน คือเรากระเพกไปกอดแม่เลย ลุงบอกว่ากว่าจะพ้นปี เจออีกเยอะแน่ๆ ปีนี้ เราซวยทั้งปี แถมเพื่อนร่วมงานเนี่ยก็ยังคิดไม่ดีกับเราอีก คือทำอะไรก็ซวยไปหมด แล้วก็ไม่อยากลาออกจากงานเพราะว่าเงินมันดี เดี๋ยวนี้งานมันหายากมากๆ ลุงบอกให้เรากลับไปอยู่ที่บ้านจนกว่าขาจะหาย แล้วค่อยกลับมาทำงาน คือก็ตกลงเพราะว่าลางานเรียบร้อยแล้ว ลุงก็บอกให้เราก้มไปหยิบพระที่ใต้เตียง แล้วก็บอกนะคะว่าไม่มี เราหาหมดแล้ว ลุงบอกว่าให้เราก้มดู คือเจอจริงๆ คืออึ้งมากๆ เมื่อคืนก็หาแล้ว เมื่อเช้าก็หาอีกรอบหนึ่ง แต่ไม่เจอ ลุงบอกว่ามันบังตาเองละสิ ลุงทิ้งยันก่อนเรากลับไว้หน้าประตูแผ่นหนึ่ง แล้วก็ท่องคาถา แล้วแปะไว้หน้าห้อง ลุงบอก กันไว้ดีกว่าแก้ หลังจากที่เรานั่งรถกลับบ้าน ก็เกิดเหตุการณ์แปลกๆบนรถอีกค่ะ เสียงเคาะรอบรถดังขึ้น เหตุการณ์จะเป็นยังไงต่อนั้นก็อย่าลืมติดตามใน อี พี หน้านะครับผม เพราะว่ากลัวว่าคลิปนี้มันจะยาวเกินไป สำหรับเรื่องเล่าจากพันทิปใน อี พี หน้านะครับผมจะเป็นตอนประสบการณ์จริง episode ที่สองนะครับ ก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับผม สำหรับคืนนี้นะครับ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สนุกไหมครับ เป็นยังไงบ้าง ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ